โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้ชั่วโมงนี้ถือเป็นคิวของ PCX นี่ครับ อ่า แต่ตัวนี้เป็นตัว PCX ปี สองพันยี่สิบ นะเพื่อนนะ อ่า ยังไม่ใช่ตัว หนึ่งหกศูนย์ ครับผม วันนี้เจ้า PCX สองศูนย์สองศูนย์ คันนี้นะครับ เลือกจัดกล่องท้าย ที่เรียกว่า อ่า หน้าตาโฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใครเลยทีเดียวนะครับ อ่า หน้าตาเขาอาจจะออกดูแนวอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนแบบนี้เลยนะครับ รหัสของเขาก็คือ Kappa เค สามสิบเจ็ด เอ็น ครับ เพื่อนๆครับ นี่ฮะ Kappa เค สามสิบเจ็ด เอ็น ขนาดความจุ สามสิบเจ็ด ลิตรนะครับ ลงตัวแล้วก็ดูทรวดทรงดู อ่า ขนาดของเขาแล้วเนี่ยเหมาะกับ PCX มากๆเลยครับเพื่อน นี่ฮะ ไม่เกินไปแฮนด์แน่นอนครับ ความจุ สามสิบเจ็ด ลิตรแบบนี้นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ สามสิบเจ็ด ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนะฮะ และเหลือพื้นที่ประมาณหนึ่งเลยครับ แบบนี้ นี่ฮะ อ๊บ นี่ครับ เหลือพื้นที่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นอิตาลีสเปคนะครับ เป็นอิตาลีสเปคราคาพิเศษนะฮะ ถ้าเป็นอิตาลีอิตาลีสเปคอย่างที่เราเคยแนะนำกันไปนะครับ ว่าเขาจะมีขอบยางกันน้ำมาให้แบบนี้เลย นะครับ อ่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นอิตาลีสเปคที่ให้มาก็คือว่าสายรั้งฝาเนี่ยจะให้มาสองฝั่ง ทั้งซ้ายและขวาก็จะเสริมความแข็งแรงด้วยและพลาสติก เอ บี เอส ตัวนี้หนาครับเพื่อนครับนะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยว หน้าตาเขาจะเป็นออกแนวอุลตร้าแมนนี่ครับ แบบนี้เลย ปึ๊บ อ่า ภายในของเขาครับ นะฮะ ถามว่าเอาออกจากตัวรถยากไหมอ่า นี่ครับ ปุ่มบนก็คือปุ่มสำหรับเปิดฝา ปุ่มล่างสำหรับการถอดกล่องออกจากตัวรถครับเพื่อนครับ เพียงแค่ไขกุญแจ ปึ๊บ อันนี้ปิดนะครับ ล็อกนะฮะ ไขกุญแจมาที่ตำแหน่ง open ครับ กดปุ่มครับ ปึ๊บ อ่า เปิดแป๊บ นี่ฮะ กดปุ่มแล้วยกขึ้นนิดนึงครับ แล้วถอยหลังออกแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเรียกว่าเราเรียกว่าถาดเนาะ ถาดตัวนี้ก็จะติดอยู่กับแหลกของตัวรถนะครับ องค์ประกอบที่ต้องใช้ในการติดตั้งกล่องของ PCX ก็จะมีสองชิ้นนะครับ ก็คือ ตัวแหลกเหล็ก มันมันมัน <laughs> กำลังกำลังเร่งเครื่องพอดีเลย อ้าวโอเคต่อนะครับ ตัวแหลกเหล็กแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราเรียกว่าแหลกเหล็กที่จะใช้วางอยู่บนกันตกเดิมของตัวรถนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็ตัว plate ตัวนี้ นะครับ plate จะแถมมาให้พร้อมกับกล่องโดยทั่วไป เวลาใส่ก็ใส่ง่ายๆแบบนี้ครับ นี่ฮะ ดูตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้ว สามารถกดล็อกได้เลยแบบนี้นะครับ ไขกุญแจนะครับ ล็อกเรียบร้อย สวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะครับ เหมาะมากๆ กับดีไซน์และก็หน้าตาของรถ Honda PCX หนึ่งห้าศูนย์ คันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สนนราคาชุดนี้ทั้งชุดเดี๋ยวจะโพสต์ไว้ให้ใต้โพสต์ด้วยเช่นกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ